สวัสดีครับผมเคสมายสเน็กหรือเก่งงูยิ้มนะครับ วันนี้เราจะมาชมเทคนิคการเลี้ยงงูขนาดใหญ่และการจับงูขนาดใหญ่อย่างปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราจะมี ตะขอเกี่ยวงูหรือฮุก อันที่เราถนัดนะครับ แล้วก็มี ถุงมือหนังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเราอย่าคิดว่าเราเป็นโปรหรือเซียนนะครับเราต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ ถุงกระสอบเพื่อใส่งูเอาง่ายๆนะครับ ที่สำคัญเลยคือนี่นะครับ หมวกนำโชคของผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สำหรับกรงหรือสถานที่เลี้ยงงูของผมนะครับผมจะใช้เทคนิคการ เวลาทำความสะอาดเราจะไล่งูจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับเพราะว่าความผิดพลาดอาจจะมีได้นะครับ อันนี้กรงของผมนะครับ เราจะเป็นซี่ไม้ซี่เวลางูฉี่อะไรจะลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเปิด ไล่งูจากด้านนี้ไปอีกด้านหนึ่งโดยที่เราทำความสะอาดอย่างสบายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจับงู เดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายงูนะครับโดย เอางูที่เราคุ้นเคยก่อนแล้วกันนะครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับงูเหลือมเราก็ต้องเขี่ยให้เขารู้ตัวก่อนอันนี้ต้องเน้นตัวที่เชื่องๆนะครับ ที่คุ้นเคยกับเรามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไทเกอร์นะครับ ขนาดลายยาวทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะจับเขาเข้ากระสอบ ถ้างูตัวที่เราคุ้นเคยมันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ครับปิดปากนะครับเดี๋ยวให้เขาเลื้อยเข้าไปเองนะครับ ครับ อันนี้ถ้าเกิดเราต้องการเช็คเพศนะครับพอหัวเขาเข้าไปที่กระสอบแล้วนะครับเขาจะเหลือหางไว้แล้วเราก็สามารถที่จะเช็คเพศเขาได้อย่างปลอดภัยนะครับ เทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับงูขนาดใหญ่ นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อเจ้ายามโลนะครับเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่เพศเมียนะครับ ตัวนี้เป็นงูที่เราคุ้นเคยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แต่เขารู้ตัวก่อน ตัวนี้จะไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นงูที่คุ้นเคยอยู่แล้ว เข้ากระสอบ ไล่เข้าไป เทคนิคนี้เราจะทำคนเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว น่าจะมีคนอยู่สักสองคนเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นงูเหลือมขนาดใหญ่นะครับ เป็นงูที่เป็นงูป่าจากธรรมชาตินะครับไอ้ตัวนี้เขาจะดุร้ายมากเทคนิคการ จับการเคลื่อนย้ายเราจะใช้เทคนิคอีกแบบนึงนะครับ อย่างที่รู้กันอยู่ว่ากรงเราอ่ะ จะทำเป็นมีที่เลื่อน2ชั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะปิดที่เลื่อนก่อนนะครับแล้วเราจะไล่งูเข้ากระสอบนะครับ อย่างที่เห็นนะครับไอ้งูตัวนี้มันไม่ธรรมดามากครับดุมากเลย
รู้จักนักเชียว เพียงอยากมาให้ใกล้เธอใกล้เธอ ขอแค่เจอเธอทุกคืนทุกวัน เพียงเท่านั้นก็คงพอแต่ไม่ได้คิด แค่ตามเธอติดที่เธอไว้หน่อยก็ดี แค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแล แค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดก็แค่ ไม่ได้คิดอะไรนะเดี๋ยวเธอว่าเอาพี่ไม่คิดอะไรบอกว่าพี่ไม่คิดอะไรหรอกไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยสักนิดเดียวพี่ไม่คิดอะไร มาว่าพี่คิดจะได้ยังไง แค่ชอบแล้วทำไมต้องชอบเธอไม่ต้องคิดไม่เคยคิดเลย เธอเชื่อใจฉันได้เลยแน่นอน หวังแค่เธอจะใจอ่อนใจอ่อน ยอมตกลงแค่นั้นเองแต่ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดแค่ตามเธอติดชิดเธอไว้หน่อยก็ดีไม่ได้คิดแค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแลไม่ได้คิดแค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดเพราะแค่ไม่ได้คิดอะไรนะเดี๋ยวเธอว่าเอา ไม่ได้คิดแค่ตามเธอติดชิดเธอไว้หน่อยก็ดีไม่ได้คิดแค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแลไม่ได้คิดแค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดเพราะแค่ไม่ได้คิดอะไรนะเดี๋ยวเธอว่าเอาไม่ได้คิดแค่ตามเธอติดชิดเธอไว้หน่อยก็ดีไม่ได้คิดแค่เพียงเป็นห่วงต้องเอาใจใส่ต้องดูแลไม่ได้คิดแค่ทำทุกอย่างให้เธอได้หมดเพราะแค่ไม่ได้คิดอะไรนะเดี๋ยวเธอว่าเอา
ตัวนี้คือคาลิโก้นะครับไอตัวนี้เราจะใช้เทคนิคอีก